สวัสดีค่ะ เคซี่มาซื้ออาหารลูกๆมา วันนี้จะให้ของขวัญเขานะคะ ให้ของขวัญเอ่อวันปีใหม่ อันนี้กระเป๋าซื้อมามันใช้ไม่ได้ก็เอาเอาโซ่ตัวนี้ หนูได้อาหารนะคะ แล้วก็แชมพู แล้วก็ หมากระดิ่งนะคะ เพื่อจะให้ของขวัญน้องปิโป้อ่ะปิโป้ sleep ลูก มาดูซิ มามารีบ ต้องวัดไซส์เขาค่ะ ไม่ต้องเอาคับเกินไป ประมาณนี้ อันนี้ปีโป้มาหาแม่ โป้มานี่เร็วๆโป้มา ปีโป้มานี่ มาดูสิ โป้มา อย่างนี้เหมือน สวัสดีทุกท่านนะคะ นี่ อันนี้ อันนี้ของอันนี้ไม่ใช่ของหมีอ้วนนี่ของปีโป้ปีโป้ โป้มาโป้ stand up อันนี้ของของปีโป้ปีโป้มา โป้ stand up โป้ stand up ปีโป้ stand up ลูก stand up ลูก stand up มามา ปีโป้มานี่ อันนี้ไหม สวย นี่ของปีโป้นะคะปีโป้สีไหน ของปีโป้สีไหนอยู่เฉยอยู่เฉย มานี่ มานี่มีอ้วนมานี่ สลีป อยู่เฉยเฉย sleep ลงไปเลยนอนลง sleep sleep sleeping sleep sleep sleeping ต้องตีค่ะไม่ตีไม่ได้อยู่เฉยๆไม่รู้เรื่องต้องตี พี่โป้สีไหน โป้สีนี้ โป้สีไหน อันนี้ของปีโป้นะคะ ของปีโป้ อันนี้ของปีโป้นะคะนี่มันเป็นสายกระเป๋านะคะ ที่หนูไม่ได้ใช้แล้วนะคะ กระเป๋ามันก็เป็นกระเป๋าที่แบบได้มา โป้สองอันไหม อ่าได้แล้วค่ะ อันนี้ของปีโป้สวยมากมาดามปีโป้ไอ้สวยไหมสวยไหมมาหาแม่มาปีโป้มา โป้มานี่ โป้อ่ะ สวยไหมสวยไหม ฮัลโหลก่อนเอาไหมฮัลโหลเฮ้ยสวยเพิ่นหวัง อ่ะข้างนี้ฮัลโหลโอ้ยสวยอยากได้มันอยากได้โอ้ยอยากได้สวยไหม สวยไหมนี่ของขวัญปีใหม่ happy happy อ่าเอาหัวมา เอาหัวมาสวยสวยจังเลยได้ใส่ทองด้วยเอ้ย สวยนี่สวยขึ้นมาเลยอู้มาดามปิโป้ มาดามปิโป้นะคะรีบ มาดามปิโป้อ่ะมาดามมาดามหมีอ้วนมานี่เร็ว อ่ะปิโป้ stand up สิอันนี้มาดามปิโป้นะคะเห็นไหมคะนี่ สวยเห็นไหมคะ สวยอ่ะหมีอ้วนมานี่ ปิโป้ sleep เลยอันนี้มาดามหมีอ้วนอุ้ยหมีอ้วนได้โซ่ใหญ่เอามา จะทำให้เอาอันเก่าออกก่อนไม่สวยไหม อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆแม่จะเอาออกให้ อันเก่าออกก่อน อันเก่ามันไม่ล้มหัว อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆไม่ออก เบิ้งอ้วน stop อืม ไม่ออก สวยนะคะ เดี๋ยวแม่เอาอันนี้ออกให้ แม่ไม่มีเล็บแม่เลยเอาอันนี้ใส่ มีใหม่แล้วต้องเปลี่ยนอันใหม่จ้า อ่ะ อันนี้สวยนี่ อันนี้ของหมีอ้วนพี่โป้สลีปพี่โป้สลีปลูกสลีปอ่ะสลีปลงสลีป หมีมาหาแม่ หมีสลีป นอนลงดีๆนอนลงดีๆสลีปเออ มาดูสิ เออ มีพอให้พับเพิ่มไหม เออ นี่ โอเค พอดีพับเพิ่มอันหนึ่ง ได้ทั้งสามตัวเลยค่ะ ของหมีอ้วนนะคะ อุ้ย อันนี้ของหมีอ้วน หมีอ้วนเหรอ ของหมีอ้วนเอาสีม่วง เฉยเฉยลูกอ้วนนะอ้วนนะ อ้วน หมี เร็ว มาหมีอ่ะ อ้วนเอออันนี้ของหมีอ้วนสวยคุณนายหมีอ้วน เฮ้ยสวยอย่าให้ใครเอานะลูกนะอุ้ยสวยฮัลโหล เอาไปหาพับเพอร์เอาไปเอาพับเพอร์ก่อน เดี๋ยวไปเอาน้องพับเพอร์อ่ะสลีปลงสลีปเอาพับเพอร์ก่อนพับเพอร์ก็อีกอันนึง ของพับเพอร์ ได้สร้อยคนละสร้อยเลยนะคะ อันนี้ของพับเพอร์ นี่ อันนี้ของพับเพอร์นะคะ นี่อันดูสิ แม่ดูสิ อู้พอดีเลยนะคะพี่โป้จะเรียกลูก ให้ได้กันให้ได้กัน อันนี้ของพับเพอร์ นี่นี่ ไม่ต้องสั่นลูกเขาไม่ทำอะไรหนูหรอก ของพับเพอร์ อันนี้ของพับเพอร์นะคะ คนละเส้นเลย นี่อันนี้ของพับเพอร์นะคะ นี่ของพับเพอร์ อันนี้ของพับเพอร์ ได้ใส่ทองด้วยสวยไหม พับเพอร์ อันนี้ของพับเพอร์ นี่ของพับเพอร์ สวย ไม่ได้ใจต้องจะว่า เจ๊เอ๋อุ้ยสวยจังเลยเอาอันเอาเอาอันเก่าออกก่อนลูก อันเก่า อืมสวย พับเปอร์สวย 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 พับเปอร์สวยดูสิดูสิ พับเปอร์สวยฮัลโหล พับเปอร์สวย เออเห็นไหม พับเปอร์สวย อาป้าสวยอาสวยสวยสวย อ่ะอ่ะ อ่ะสวย อ่ะ สวย มาพี่โป้มานี่ พี่โป้ก็สวย ของพี่โป้ก็สวยสวยทุกตัว อันนี้ของปีโป้นะคะเนี่ยอันนี้ของปีโป้เอาปีโป้ทำไมมีสองเส้นแล้วลูกอันหนึ่งอยู่ไหนเอ้าอันนี้อันไม่ใช่ อันนี้เอาออก อ่ะ อันนี้ของปีโป้นี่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 อันนี้นี่ อันนี้เขียวขาวของปีโป้อะโป้อะ โป้โป้ดีไหม อันนี้ของปีโป้ เนี่ย stand up ก่อน ฮัลโหลก่อนฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล อ่ะ เห็นไหมลูกฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลอันนี้ของปีโป้อ่ะเฉยเฉย เฉยเฉยแม่ใส่ให้อันนี้อันนี้ของปีโป้ อยู่เฉยๆนะลูกนะ ถ่ายรูปก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวสับ สวย เบิ้งเบิ้ง ดูมาดาม ดูคุณนายหันหน้ามาแม่มัน ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลดูคุณนายฮัลโหลอ่ะพี่โป้ฮัลโหลก่อน ไม่ใช่หมีฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล พี่โป้สวย อ่ะของหมีอ้วนหมีอ้วนถ่ายรูปก่อนลูกอย่าไปทำหกที่ไหนนะมันสร้อยราคาสิบบาทนะ อืม มอบสร้อยคอผลสร้อยคอทองคำหนักสิบบาท อืม อ่ะหมีอ้วนอ้วน อ้วน อันนี้ของหมีอ้วน ฮัลโหลฮัลโหลก่อนฮัลโหลเออฮัลโหล เอาไหมเอาไหมฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลก่อนฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอเคสวยมิอ่ะใส่หัวลูกใส่หนูสวยไหนดูสิสวยมากเลยเห็นไหมเห็นไหมฮะสวยอ่ะใส่ของขวัญใส่หนักสิบบาทอ่ะสวยอ่ะสวยไอ้ใจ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 เรียบร้อยแล้วนะคะมอบสร้อยคอทองคำหนักคนละสิบบาทน้องพับเพอร์น่ารักอันนี้น้องปิโป้ปิโป้อันนี้ปิโป้ได้สร้อยแล้วสิบบาทเลยสิบบาทเลยสิบบาทเลยไปไปหาพับเพอร์มาหมีอ้วนมาหาแม่หมีอ้วนก็หมีอ้วนก็ได้ทองทองคำหนักสิบบาทสวยไหมนี่สวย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 ค่ะ เอฟ ซี หมีอ้วนก็สวยสวยอ้วนสวยสวยไปไปหาเพื่อนไปสรุปนะคะได้คนไปขึ้นไปวันทูชีมาเฮ้ยวันทูชีขึ้นไปขึ้นไปได้สร้อยคอทองคำมาคนละสิบบาทนะคะปีใหม่นี้นะคะไปวันทูชีมิมิ stand up stand up เร็วขึ้นมาหาแม่มามานี่นะเออมันเปื่อนมันเปื่อนไป stand up พี่โป้ stand up stand up มิมิขึ้นมาหาแม่ไปมิขึ้นไปลูกอ่ะ stand up อ่ะนี่ stand up มาขอบคุณแม่ก่อน stand up stand up มิ stand up พี่เออขอบคุณแม่เห็นไหมได้สร้อยคอทองคำนะโอ้ stand up ก่อน stand up stand up มิฮับเพอร์ได้คอได้สร้อยคอทองคำคนละสิบบาทใช่ไหมขอบคุณแม่ยังเออตีได้นี่